อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับพรนะคะ วันนี้พรมาเยี่ยมลูกค้าที่อยู่ที่ราชอุทิศนะคะหนองจอกนะคะราฏอุทิศ 58 หนองจอกกรุงเทพของเรานะคะสำหรับลูกค้าท่านนี้ท่านก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลของเรา แล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็ไวมากๆนะคะ หายจากอาการปวดอ่าสะโพกล้าวลงไปตามขานะคะ แล้วก็วันนี้คุณแม่ก็ยินดีที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังนะคะ ดูตัวจริงฟังเสียงจริงกันกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
ค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะนี่ค่ะ คุณแม่อ่ามีชื่อว่าอะไรคะแม่
ชื่อมันธนาจันทร์พุ่มค่ะ
คุณแม่มนธนาจันทร์พุ่มนะคะ อายุกี่ปีคะ
ค่ะ อายุหกสิบห้า
ค่ะ ตอนนี้แม่ทำอะไรอยู่
ตอนนี้แม่ก็เป็นแม่บ้าน
อ่าก็อยู่บ้านกันสองตายายใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
อ่า แล้วแม่เจอผลิตภัณฑ์ดีบูลของเราในช่องทางไหนคะ
ในช่อง Facebook
เจอใน Facebook ว่ามีอาการเดียวกันนะคะ
นะฮะ ค่ะ แม่ก็ฟังแบบเรื่อยๆ หลาย ๆ คนที่พูดที่เขาแชร์
อ๋อที่เขามารีวิวนะคะ
ประสบ ค่าประสบการณ์
มีอาการตรงกันแม่ก็เลยลองสั่งมาทานดู
ก็เลยอาจ้าจ้าจ้าก็เลยสั่งดู
จ้ะ แล้วก่อนที่จะทานดีบูลของเราคุณแม่มีปัญหาปวดตรงไหนบ้าง
เอาปวดตามข้อตามนิ้วตามอะไรชาอะไรพวกนี้แหละค่ะ
อ๋อตรงไหนสะโพกมีมีอาการ
อ่า มีมีมีฮะมีมี แต่ว่าพอเราแม่ทานไปแล้วแม่ก็ ลืมลืมอาการเจ็บของตัวเองไปว่า
อืม
เอ๊ะมัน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 ทำไมหายเจ็บไปโดยที่เราไม่รู้ตัวไงอ่า
อ๋อ จ้ะ ค่ะ แม่ได้สั่งตัวไหนมาทาน ระหว่างแบบผงกับแคปซูล
ก็ผงอะค่ะ เพราะว่าแม่ก็ถามคนที่จำหน่ายอะว่าอันไหนดี
สั่ง ค่ะ จ้ะ
ค่ะ ก็เลยเขาบอกว่าอันนี้ประสิทธิภาพจะเร็วกว่า
อ๋อ
กว่าเม็ดแม่ก็เลยเชื่อเขาตรงนี้ไงว่า
อ่า
ผงจะดีกว่า
ก็เลยสั่ง
และแม่ก็ชงทุกวันทานหลังอาหาร
จ้ะ
ฮะ
นะคะแล้วก็เริ่มเห็นผลลัพธ์ตั้งแต่กล่องที่เท่าไหร่คะคุณแม่
แม่ก็มาสังเกต แม่ก็ทานมาเรื่อยๆก็ยังไม่ได้รู้
จ้ะ
หมดจนหมดซองที่สิบห้าก็มาสังเกตตัวเองว่า เอ้าข้อมือเราที่มันปนปนอยู่ตรงนี้มันหายไปไหน
อ๋อ อ๋อ ก่อนหน้านี้คือคุณแม่มีอาการปวดตามข้อ
ใช่
แล้วเส้นเอ็นมันปูด
แล้วมันปูดขึ้นมา ไม่รู้เอ็นหรือกระดูกหรือยังไง
นะคะ มันปูดแข็งใช่ไหมคะแม่ขึ้นมา
ใช่มันปูดแข็งแล้วแม่ก็อยู่อย่างนี้ทุกวัน
อ่า
เนี่ยกดอยู่อย่างนี้ยังมีหน่อยๆเลยนะลูกลองกดดูสิเนี่ยเนี่ย
จ้ะ อ๋อ ออก นิดเดียวแต่แต่แต่
แต่นี้มันฝ่อลงไปแล้ว
อ๋อแต่ก่อนคือมันนูนแหลมขึ้นมาเลย
มันนั้นมันแหลมขึ้นมาเลย ใช่ใช่
แล้วคืออยู่ๆอาการนี้มันก็คือหายไป
มันหายไปโดยที่แม่ไม่รู้ตัวไง
อ่า
แม่ก็มาสังเกตตัวเองว่า
สุดยอดเลยนะ
ทำไมหายไปได้ยังไง
จ้ะ
ก็เลยมานึกถึงตรงนี้แหละว่าโอ้แม่ทานดีบูลของเขาไปไง
จ้ะแต่แต่คือส่วนอื่นในร่างกายรู้สึกว่ามันเบามันคลายไหมคะแม่
ใช่ หัวเข่าแม่ก็มาสังเกต เพราะปกติแม่เข้าห้องน้ำแม่จะชอบยืดขาข้างเดียวนะคะ อย่างเงี้ย
จ้ะ
มันก็ดังก็แก๊กก็แก๊ก
อ่า
เอ๊ะมันหายไปไหนอะ
ตอนนี้เสียงก็แก๊กไม่มีแล้วใช่ไหมแม่
มันมีแต่มันเบามาก
เบาเท้า
มันน้อยแล้วก็แม่ก็จะยืนนานขึ้น ก็ตาเขาก็จะบอกว่าอ้าวเดี๋ยวนี้เธอทำไมถึง
อ่า
ยืนได้นานไม่บ่นปวดขา
ใช่แต่ไม่ได้สังเกตได้ชัดเจนเลยนะ
ปกติเขาครึ่งชั่วโมงนะเขาจะบ่นแล้วบ่น
ตาเขาจะสังเกต
อ๋อ
จะจะพักจะพัก
ว่าปวดขา พักเอ๊ะเดี๋ยวนี้เป็นอะไรยืนทำกับข้าวสอง
แต่ต้องพัก
อ่า
ชั่วโมงแล้วยังเดินไปเดินมา
ก็จะต้องนั่งเพราะในครัวในครัวแม่จะมีเก้าอี้สองสองตัว
จ้ะ
นั่งเวลานะเอาหัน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 
อ่า
ก็ลงมานั่งแล้วอู้ปวดขาว่าอย่างนี้แต่ตอนนี้มันลืมไปเลย
จ้ะ ลืมลืมปวดใช่ไหมแม่
ลืมปวดลืมปวด
ใช้ชีวิตได้ปกติทำกับข้าวทำอะไรเดินรอบบ้านได้ปกติแล้ว
ได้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 
นะคะ โอ้ยสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ฮะ
ถือถือว่าคุ้มค่าแม่
ก็คุ้มนะคะ คุ้มเลยแหละ
มะ มันแพงไปไหมกับที่แม่จ่ายไปคุ้มค่าคุ้มราคาไหม
จ่ายมากกว่านี้แม่ก็จ่ายมาแล้ว
โอ้โหหมด
แต่นี้ถ้าแม่ไม่ลองก็แม่ก็ไม่รู้
ใช่ไหมคะ
มันก็เลยต้องลอง
ค่ะ
ลองมาทานดู ถ้าเราไม่ลองกับตัวเองเราก็ไม่รู้ไงใช่ไหมล่ะ
ใช่นะ
แล้วเลยพอเสร็จแล้วพอพอแม่ทานไปแล้ว ก็เล่าให้หลานสะใภ้ฟังว่า เออ ไม่รู้นะเป็นอะไรนั้นนะกินในตัวนี้แล้วมันหายอยากลองไหมล่ะ
อ๋อจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะสั่งเผื่อ
จ้ะ
เขาก็เลยบอกเอามาสิบอกว่าเราชีวิตหนึ่งเราก็ต้องให้กำไรชีวิตตัวเองใช่ไหมล่ะว่าโอ้เราทำงานมาทำงานลูกลูกลูกจนลูกจนโตไปหมดแล้ว
ใช่ใช่แม่ ค่ะ
แต่เราก็ต้องให้ตัว
บำรุงตัวเองแล้วแม่เนาะนะคะ
ใช่ เพราะแต่ก่อนแม่ทำงานหนักมาก
ค่ะ แล้วล่าสุดแม่สั่งมากี่กล่อง
ล่าสุดหกกล่อง
หกกล่องก็คือแบ่งกับ
แบ่งกับหลาน
หลานอีกสามใช่ไหมคะค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
และตอนนี้ก็ยังทานต่อเนื่องอยู่นะคะ
ต่อเนื่องอยู่ ต่อเนื่องอยู่
เอา ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะคุณแม่
คือสิบสิบสามกล่องสิบห้าซอง แม่ก็ทานไปแล้ว
จ้า
และตอนนี้เริ่มเริ่มมาใหม่อีกสามสามกล่อง
สามกล่องหลังอีก
เปิดกล่องมาใหม่ ก็ตอนนี้วันที่วันนี้ก็คืออีกวันที่สอง
จ้า โอ้ย
สองซอง
ถือว่าคุ้มค่าขนาดนี้นะแม่เนาะ
ฮ่าฮ่าค่ะ
ค่ะ แล้วก็คุณแม่คะถ้ามีคะแนนสักร้อยคะแนนเนี่ยแม่กะจะให้ดีบูลกี่คะแนนดีอืม
ก็ตอนนี้เหรอตอนนี้แม่ใจแม่เองอะให้ไปเลยเก้าจุดเก้าเก้าเลย เอาไว้หนึ่งเดียวเพราะมันยังไม่สนิท
อ๋อ เอาไว้หนึ่งหนึ่งยังยังไม่สนิทนะคะ
เอ้ยเหลือหนึ่งค้างไว้หนึ่งนึง
ศูนย์จุดหนึ่งยังไม่สนิทนะคะถือว่าเก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์นะคะ
อ่ายังไม่สนิทอ่า ฮะ
ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็นะคะ ถ้ามีคะแนนเต็มร้อยก็ให้เก้าสิบเก้าจุดเก้าคะแนนนะคะ
ใช่ใช
แม่เชื่อหรือยังแม่ว่าที่แม่ดูมาอันนั้นที่แม่ดูเขารีวิวอ่ะ
่
อันนั้นคือคนที่ทานแล้วเห็นผลจริงๆ แม่เชื่อหรือยัง
ก็ดูก็ดูมานะ แม่ก็เชื่อสิแม่ถึงสั่ง ใช่ไหมล่ะ เราก็คิดว่าเราเราก็มั่นใจว่าเออ
ใช่ เออ
ทุกคนเขาก็คงไม่มาโกหกเราหรอกนะ
ใช่ไม่งั้นไม่รีวิวเยอะขนาดนั้นค่ะคุณแม่
ใช่ไหมล่ะ อ่าอ่าคนนู้นคนนี้คนนี้คนนั้นมาอย่างนี้แม่ก็เลยเอาโทรเลยดีกว่า
อ่า
ตัดสินใจเลย
อ่า ค่ะ
เราเสียอะไรก็เสียได้นะ
ใช่
แต่เสียให้ตัวเองทำไมจะเสียไม่ได้
ใช่
เออคนอื่นเราก็ให้นะ
และ
แจกไปสตุ้งสตังค์บางทีเราก็เออทำบุญมั่งอะไรมั่งเงี้ยให้ลูกให้หลานให้คนเฒ่าคนแก่ เราก็แจก
จ้า
เอ๊ะทำไมเราไม่แจกตัวเราเองล่ะ
ใช่นะ
แม่ก็ว่าอย่างนี้ก็เลยซื้อเลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
แม่ช่วยเล่าอีกนิดนึงว่าแม่หมดไปเท่าไหร่แล้วกับค่าใช้จ่ายในการรักษาแม่ไปรักษาอะไรมาบ้าง
เยอะ โอ้โห เยอะมาก
หกพันเจ็ดพันหมื่นกว่า
โอ้หลาย
สามหมื่นก็ไปกินยาชุดีก็มี
บางทีเยอะ ก็ม
ยาชุดก็มีไปฉีดก็มีมาแล้ว
ใช่ สินแพทย์เนี่ยสินแพทย์เนี่ยแม่ไปเสียทีหนึ่งครั้งหนึ่งเจ็ดพัน
ค่ะ
นะเจ็ดพันแปดพันไปสองครั้งสามครั้ง เพื่อไปรักษาไอ้เนี่ย
ค่ะ
ลุมาตอยไง
อ๋อมีปวดรูมาตอยด์ด้วยใช่ไหมคะ
เพราะแม่เป็นลุมาตอยด้วย อ่า
ค่ะ
แม่นั่นแหละ ก็ไปก็ให้มาแล้วแม่ก็ทานยาแล้วมันมันแสบกระเพาะ
อืม นะคะ
อ่า มันแสบกระเพาะมากเลย
ค่ะ
แม่ก็เลยหยุดเลยไม่ไปเลย
ค่ะ
ไม่ไปเลย
แล้วก็ยาตัวนี้ไม่ได้มีผลข้างเคียงนะแม่ เพราะว่ามันเป็นสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติแม่ทานได้เลย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเนาะแม่ทานก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไร
ค่ะ ไม่มีไม่มีไม่มีอ่าไม่มีเลย
ค่ะ ก็
ไม่มี มันก็เป็นธรรมชาติหมด แม่ถึงได้กล้าซื้อไง
ใช่นะคะ
เพราะว่ามันยังไงอะในนี้เขามีอะไรอะโบชัวมาแล้วเขาก็มีน้ำมันอะไร
รอ แล้วก็มาเสร็จ
ปลาน่ะ
ค่ะ
นะมีขมงขมิ้นมีอะไรหลาย ๆ อย่างไงแม่ก็เออ
จ้ะ
มันก็มันไม่มีอะไรเป็นผลต่อเราไง
อ่า แม่ก็
ลูกลูกเขาก็อ่านดูตลอดเขาก็เช็ค
ศึกษาค่ะส่วนประกอบแล้วนะคะ
ใช
ก่อนที่จะตัดสินใจก็คือต้องดูรายละเอียดจนมั่นใจ
่ อือฮึ
ถึงค่อยสั่งเนาะแม่เนาะนะคะโอ้ยสุดยอดมากๆนะคะ
จ้ะ
คุณแม่สำหรับผลิตภัณฑ์ดีบุญของเรา แล้วก็ตอบโจทย์กับปัญหาได้ขนาดนี้นะคะ คุณแม่แกทานไปแล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนขนาดนี้ แกก็ยินดีที่จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะอ่าคุณแม่หนูถามเพิ่มเติมเนาะว่าทำไมคุณแม่ยินดีที่จะมาแชร์ประสบการณ์นี้
ก็ ก็อยากให้คนอื่นหายเหมือนกันนะ
อ่ะนะคะ
เอออย่างที่เป็นแบบแม่อย่างเงี้ยแม่ก็มันเวลามันเจ็บขึ้นมานี่นะโอ้โหกลางคืนแม่ก็นอนไม่ได้
นอนไม่หลับเลยนะแม่
นอนไม่ได้ นอนไม่ได้ แม่ก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เนี่ยแม่ก็จะมันนั่งนวดมืออย่างเงี้ยเนี่ย
จ้ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ยาหม่องทา แต่ถามว่าตอนนี้ถามว่าหายสนิทเลยไหมยัง
อ่า ค่ะ
มันต้องคอยเวลา เพราะมันก็ยังมีอยู่
จ้า
ชาๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยัง
จ้าอาการชานี่ก็คือลดลงได้เยอะเหมือนกันใช่ไหมแม่
มันก็มันมีความรู้สึกแล้วไงปกติแม่
อ่าเริ่มรู้สึกได้แล้ว
จับอะไรแบบมันจะร่วงไง
จ้ะ
มันจะหล่น
แม่ฟื้นฟูต่อเนื่องอีกนิดนึงเนาะเพราะว่าที่แม่ทานมาก็คือดีบูลสามกล่อง แล้วก็ตอนนี้ขึ้นกล่องที่สี่
ของกล่องที่สี่เป็น
นะคะ
เอ่อเป็นอ่าซองที่สอง
สองที่สองในกล่องที่สี่นะคะ
ใช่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 
โอ้สุดยอดมากๆนะคะ เห็นผลลัพธ์ได้ขนาดนี้ค่ะคุณแม่ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ให้กับลูกค้าที่มีอาการเดียวกันได้ลองลองมาทานผลิตภัณฑ์ดีบูลของเราดูนะคะ.
อ่าฮะ